ให้ เห็นหมาม้าแต่งหน้าก็อยากแต่งหน้าอ่ะ
เอาเขียนคิ้วหน่อย เขียนคิ้วเขียนคิ้วให้ฮารุกิหน่อย เขียนคิ้ว อืมเขียนขอบตานิดนึงเขียนขอบตานิดนึงมาถู ตานิดนึงอ่ะทับปากทับปาก จุ๊บจุ๊บจุ๊บไหนโดไปสิเดโดโด อี
สวัสดีครับพี่ๆ ขอให้เป็นวันที่ดีครับ เฮงๆปังๆครับ เวลาที่หมาม้าจะไปทำงานตอนเช้าๆ ผมก็จะมานั่งอย่างนี้ประจำครับ ทุกครั้งครับ ม้าก็จะแต่งให้ผมครับ แต่จริงๆแล้วว่าผมไม่อยากให้ม้าไปทำงานหรอกครับ ผมก็เลยมานั่งอ้อนใกล้ๆครับ ผมจะต้องอยู่บ้านคนเดียวนะครับพี่ๆ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับมาม่าด้วยนะครับ ผมชื่อฮารุกิครับ ผมเป็นผู้ชายครับ แต่มาม่าชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิงให้ผมครับ แต่ผมก็แล้วแต่มาม่าครับ อะไรที่ทำให้มาม่ามีความสุข ผมก็จะมีความสุขมากกว่ามาม่าครับ ขอให้พี่ๆมีแต่ความสุขเฮงๆปังๆขอบคุณครับ